นี่มาดูรถไบด้วย
ไม่เอา
โคตรเช้าเลยอ่ะ หกโมงไปมาดูหน่อยรถแม่งโคตรเท่เลยอ่ะ ผมโคตรชอบมากเลยไบ
ครับพี่ยังไงครับ
อืมอันนี้อันนี้ประดิษฐ์เองเหรอครับ หรือว่ามันมีมาอยู่แล้ว
ให้ให้ที่ร้านก็ทำให้
โหเท่มากเลยไบ
นะรถพร้อมนอนพร้อมเที่ยว
ดี ไอ วาย จริงๆเลย
ขาแคมป์ขาแคมป์
โอ้โคตรเท่เลยเท่จริงๆ
เออ
คันนี้ได้ได้มาจากไหนไป
นั่ง รถพ่อรถพ่อ
อ๋อรถพ่อเหรอครับ
รถพ่อใช่
ผมนี่ขวัญใจผมนี่ ชอบเลยนะผมเห็นรถไบแบบอย่างนี้ผมอยากได้บ้างเลยอะ
เป็นไงอืม เออ เขาเรียกแนวเอามันแนวเอามันอืม
เออเท่มากอ่ะ
ได้ใช้ได้เที่ยวได้นอนจริงอย่างเงี้ย
โอ้โหหัวเกียร์เท่ว่ะ
อืม
หัวเกียร์เท่จังเลย
พอได้ของแต่ง
เอ้ยคือแบบนอนอยู่ในนี้เลยนะ
yes sir อื
อืมแล้วไม่กลัวยุงเลย
ม ไม่กลัวไหมปกติกลางมุ้งอะวันนี้อากาศดีลมเย็น
เออ
ก็เลย ไม่ต้องกลัวมัน
โอ้ลมเย็นจริงแต่เมื่อคืนถ้านอนตรงนี้ก็ไม่ได้นอนแน่เลยเสียงน่าดังกันลั่นมาก
ใช่ เฮ้ยก็ตลาดวายตีหนึ่ง
ตีหนึ่งเหรอ
เออร้านปิดตีหนึ่ง
อืม
เฮ้ยโอ้ร้านปิดตีหนึ่ง
ไหนไหนไหนขอดูขอดูหน่อย
เออ ไม่ได้มีอะไรมาก
โอ้โห แล้วเตียงนี่คือยกเตียงที่บ้านมาใส่เลยเหรอ
ใช่แต่เป็นเตียงมือสองเป็นเตียงอีเกียมาดัดแปลงมาย่อเอา
อ๋อ
ปกติมันกว้างนะ
เออ
แล้วทีนี้มาย่อให้เหลือหกสิบ
อืม
เอามอไซค์ขึ้นได้ด้วยนะ
อ่า
นี่เผื่อขวัญใจเราเราจะเอาศรีธัญญา ไปออกแคมป์ด้วยเออเดี๋ยวงานหน้าต้องเอาศรีธัญญามาเที่ยว
อ่า อ๋อเราหมายถึงว่ารถมอไซค์
เออมอไซค์มอไซค์ใช่
ที่ชื่อศรีธัญญานะ
ใช่
รถคันนี้ศรีธัญญา
ใช่เราสามารถเอาออก
เออ
ออกไปได้ด้วยแล้วมันปรับเตียงมาถึงเนี่ยเลยสองถ้านอน
โอ้
ถ้าขยับนอนสองคนอ่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนอ๋อมันสามารถดึงได้ด้วย
เออดึงได้ด้วย
เช ด
ปกติมันนอนเตี้ยแค่นี้เห็นว่ามันสองชั้น
โคตร functional นะครับ
มันสองชั้นเนี่ย
เออ
เออ
โอ้
เออ
ลายว่ะ
หลายหลายมา
เออลายลายลาย
โอเคก็ดึงออกมานอนสองคนได้
แล้วคันนี้ทำมานานยัง
ยังไม่นานหรอกเมื่อปีเดียวเนี้ยอืม
อ๋ออ๋อแสดงแสดงว่าที่ไปตามงานที่ขานคอฟฟี่ก็เห็นก็นั่นก็เพิ่งทำเสร็จใช่ไหม เพิ่งเพิ่งจัดทรงทำอะไรเสร็จ
ใช่ใช่แต่ใช่ ใช่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากทำกันแค่เอาไว้นอนเฉย
เออคุณแล้วอันนี้ได้ได้ไอเดียมาจากไหน
เออ เออร้าน
นี่สองฝั่งเลยนะ
เออร้านค้าร้านค้าเออผ้าใบร้านค้า
อ่า
เออผ้าใบร้านค้า
เฮียไอเดียก็ดีเนี่ยดูครับเขาตั้งเป็นแคมป์เลยนะ
เออไม่มีออนิ่งราคาแพงเอาผ้าใบร้านค้าชิวแนว่สายชิวไปก่อน
ใช ถือว่าคุ้มค่ามากดูเป็นไง
นะ
เออ
เราเราเรียกว่าต้องทำมาต้องได้ใช้งานไว้
แล้วอาบน้ำยังเนี่ยอาบน้ำที่ไหน
สระสระซักแห้งไปไปหน่อยนึงเนี่ยเขา
โอ้ซักแห้งเหรอ
ซักแห้งซักแห้ง แม่ไม่มีสายยางลืมมาสายยางมา
ไหนมีอะไรโชว์
มาเขาเก็บของ
อ่า
อืมแค่นี้นะ ชีวิตวัยรุ่น
โคตรวัยรุ่นเลย
วัยรุ่น
ข้างบนขึ้นไปนั่งได้นะ ใช่ป่ะ
ได้ได้ได้รถแห่รถแห่
รถแห่
เออบ่ายรถแห่ใช่
ใบรถแห่
เนี่ย
นี่เริ่มเก็บของแล้ว
ของของ ชีวิตต้องเดินทางต่อ
อืม
อื
<laughs>
มเย้
โคตรเท่ นี่แฮชแท็กนี้ รถคันนี้ศรีธัญญา
เออ
บายใบหลุดโลก
แน่นอนต้อง
ใบนี่มันแบบว่า มีชื่อเสียงในวงการมอเตอร์ไซค์มากนะครับ
โอ้โหแกก็ว่าไปนะ
แบบว่าลูกเพจลูกเพจคนที่แบบว่า
โอเค ส่วนใหญ่ทักมา
ทักมาเป็นแบบ
สายสองล้อสายสองล้อเออ
สายสองล้อมาเลยโอ้โหไบค์คนนี้สุดยอดมากคือแบบลงคลิปไบค์ที่ไรคือแบบ
สุดยอดมาก เนี่ย
คนมาคอมเมนต์ตลอดอ่ะ
ยัง แสดงว่าเขาเริ่มโตขึ้นขยับจากสองล้อเป็นสี่ล้อ
เออเขาเขาเขา เขาก็อาจจะบางคนก็อาจจะเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าใช่แต่
แต่เขาแบบพูดถึงไบค์กันทุกคนเลยนะ
โอ้โหขอบพระคุณมากพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายนะฮะ
อ๋อฮะ
โอ้โห
โอ้โห
เอส เค
ถือว่าสุดจริงเขาบอกตัวเนี้ยสุดยอด
สุดยอด
หลุดโลกสุดๆอืม
อือหือ limited edition
นั่นน่ะเอาติ๊กเอาตุ๊กตามามาเยอะแยะนะ
อือหือกันเหงาไง
อื
ชีวิตเราเดินทางด้วยต้องมีสีสันหน่อย
ม เห็นไปเที่ยวบ่อยเลยนะ
อืมใช่
คันนี้คันนี้วิ่งได้เท่าไหร่ไป
โอ้โหวิ่งได้สี่ล้อพอแล้วอย่าไปวิ่งเยอะ
ความเร็วความเร็ว
ขอขอความเร็วโทษที เนี่ยความเร็วมันไม่ได้มากหรอกแค่ร้อยเดียวก็เหลือเฟือแล้ว
เออลั่นกระจายเลย
อืม
นี่ครับดูภายใน
อย่าไปเยอะอย่าไปเยอะเดี๋ยวพ่อว่า
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเตียวเหรอ
เออเดี๋ยวพ่อหัวใจวาย
เบาะนี่เบาะแต่งปะเนี่ยเบาะเบาะแต่งปะ
เบาะแต่งรถอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
พระบิดามารดาแต่งมาให้แล้ว
ทำไมทะเบียนเยอะจังเนี่ยไบ
โอ้
รถสำหรับผู้บริหารนะ
เออใช่ มันจะไม่เหมือนคนอื่นเอา
เครื่องเครื่องเราเครื่องเครื่องเราจะไม่ดูเลยฮะ
ไม่ดูอย่าไปดูเดี๋ยวมันโอ้เดี๋ยวช็อก โอเคนี้พอแล้วพอแบบ วิ่งได้เดินทางได้จบ
<laughs> นี่ไปนี่ไปเบตงนะคันนี้
ถึงแล้วถึงแล้วถึงเบตง
ถึงแล้วถึงเบตงแล้ว
ถึงแม่ฮ่องสอนด้วย
แล้วไบถึงเปล่า
เย้ยังไม่ถึงนะ จะไปถึงอะไรวะเฮ้ยไปเที่ยวนะ เราเนี่ยนะ
<laughs> เออเอาจะเปิดเครื่องโชว์ให้ดูเหรอเนี่ย
เฮ้ยไม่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 
<laughs>
เออ
เออ
เดี๋ยวจะไปเอากล้องไปถ่ายรูปงานชงงานเช้ากับเขาหน่อย
นี่เขาเอาจักรยานเข้ามาด้วยนะ
เออ
เฮ้ยจักรยานมีโลโก้ผมด้วยอ่ะ
เฮ้ยจริงมากเออ
อยู่ข้างหน้าไอ้เคไร้กาดว่ะ เฮ้ย ผมชอบรถไบมากนะครับ ทั้งคันนี้แล้วก็
คุณต้องมารถตู้คุณทำเนี่ยคุณชอบ
ไอ้คันเล็กๆอ่ะคันเล็กๆชื่ออะไรนะไดฮัสไดฮัสุ ไอ้ อะไรนะ
อะไรอ่ะ
ไอ้คันเล็กๆอ่ะที่ไบเอาออกมาคันนึงอ่ะ
อ๋อมิล่ามิล่า
มิล่ามิล่าเอออยู่ดีพูดจำชื่อไม่ได้
อืมแต่
มิล่านะครับ
ครับผม แต่ยังไม่พร้อม
มิล่าไม่พร้อมเหรอ
ยังไม่พร้อมยังยังยังแต่งไม่เต็มยังแต่งไม่เต็มกราฟ
อืม
อืม
เบาะเบาะมาแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวเราดูรถไบต่อไปนะครับแต่คันนี้ผมชอบมาก เท่จริงๆชอบมากเลยไบ
ขอบพระคุณ
โอเค
บ๊ายบาย
ไว้พบกับไบใหม่ในโอกาสหน้านะครับ
ครับผม
ไปแล้ว
หลายโอกาสเหลือเกินนะ <laughs> เจอกันบ่อย
เจอกันบ่อยแล้วกัน สีเสือเนี่ยไปหมดแล้วนะครับ
ไม่
เก่าตามปี
เดี๋ยวจะทำให้มันเป็นหัวสนิม
อ๋อเหรอ
เออ เดี๋ยวจะเอาน้ำเกลือมาฉีดเนี่ยเห็นไหม
มันก็ผุอะดิไบจะดีเหรอ
เอาเหรอ เอาเชี่ยหลุดเลย
<laughs> ดึงทำไม โอเคขอบคุณไบมากครับ
โอเค
ไปแล้วครับ
bye bye
อ๋อว่ารถไบแม่งสุดยอดนะครับ แต่ละคันโคตรเฟี้ยว เจ๋วจริงๆเนี่ยรถดีรถเรือนไบบอกว่าไม่เรือนนะครับ เท่จะตาย โอเค เดี๋ยวเราไปดูรถที่งานนะตอนนี้ ก็เริ่มมากันแล้ว เช้าเริ่มรถเริ่มเข้างานมาแล้วโหบรรยากาศดีมากครับตอนเช้า โอเค ไปแล้วครับ